นะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้อยู่ที่งาน ครบรอบพุ่มพวง สามสิบสาม ปีนะครับ คืนนี้ห้ามพลาด น้องต้นข้าวสุปียาจะมาร้องเพลงให้กับแฟนๆได้รับฟังรับชมกันนะครับทุกคน ตอนนี้ที่แมงกะบี้ถ่ายอยู่ก็ประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นนะครับ เอ่อเก้าอี้นะครับ ก็มีการจองกันอยู่นะครับ เห็นไหมนะครับนี่
และชั้นที่สอง
คนยังไม่เยอะนะครับ คนยังไม่เยอะ อ่า คนยังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นช่วงค่ำเต็มแน่นอนนะครับ ทุกท่าน นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่ วัดทับกระดาน แต่ตอนนี้มีฝนตกลงมาพรำๆนะทุกคนนะ นะครับ มีฝนตกลงมาพรำๆ แต่ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ
ทางวัด
ก็ยังไงช่วงที่น้องต้นข้าวนะครับทำการร้องเพลง อย่าให้มีฝนตกลงมาเยอะเลยเนาะ เอฟ ซี จะได้รับชม นะครับ น้องต้นข้าวร้องเพลงกัน คืนนี้แน่นอนแมกกาบี้ไลฟ์สดนะครับ เอฟ ซี รอรับชมทางไลฟ์สดได้เลยนะครับ ไปแล้ว
มงคลในเบื้องต้นส่ง